ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีนี่ครับผมอันนี้คือประทัดนี่ฮะ กัปตันแจ๊ค แล้วก็จัมโบ้B ไพเรตแล้วก็อะไรนะไข่มังกรนะผมแล้วก็มีน้ำอัดลม สิบบาทด้วยกันนะผมเป็นน้ำเขียวนะผมยังไม่ได้แกะเลยนะผมโอเคนะผมเดี๋ยววันนี้ผมผมจะ จุดใส่เข้าในน้ำอัดลมดูนะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมเดี๋ยวผมอ่าวางน้ำอัดลมไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่นี่ นี่ พี่น้องคิดว่าแบบไหนแรงสุดครับผมนี่ฮะ นี่ฮะอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมมา โอเคนะ อันดับแรกนะผมเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะฮะนี่ครับผมยังไม่ได้แกะนะของใหม่เลยนะ อืม โอ้โห ดูน้ำที่สาครับผมอ่ะ ก่อนจะจุดนะผมขอกินหน่อย โอ้โห โอเค ผมคิดว่ามันต้องล้มแน่เลยอะเอาแบบไม่ต้องล้มดีกว่าเนาะ อ่ะประมาณนี้ มา ขอแบบพื้นที่เรียบๆหน่อยนะอ่าแบบนี้แล้วกันโอเค มาครับผม เดี๋ยวเราจะขอ ใส่กับ จัมโบ้บีก่อนนะผมเพราะว่าจัมโบ้บีนี่มันไม่แรงเนาะ อ่า เป็นแบบเนี้ย โอเค อ่ะเดี๋ยวผมขอจุดก่อนนะ สามสองหนึ่งไปฮู้ โอ้โห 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 อีกแค่โอ้โห ดูฮะ จัมโบ้บีฮะ นี่โอ้แค่จัมโบ้บีก็ตอนนี้โอ้โหได้กลิ่นดูฮะพี่น้องฮะ โอ้ ขออีกนัดหนึ่งนะฮะ จัมโบ้บีอีกนัดหนึ่งนะฮะ มา โอ้พี่น้องฮะ โอ้ น้ำเขียวของเรา กลายเป็นน้ำโอ้โหนี่ฮะเป็นฟองเป็นฟองเหมือนครีมเลยอะครับ ดูครับผมเหมือนครีมเลย เหม็นนะมาเอาใหม่ครับผม อ่า รอบนี้ เอา ไพเรตไปเลยนะฮะไพเรตไพเรตอืม ใหญ่กว่าจัมโบ้บีนิดหน่อยนะ มากันเลย โอเค โอ้ โอเค โอ้ดับว่ะ ไพเรตดับนะฮะ ไพเรตของเราดับแล้วครับผม อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ สามสองไป โอ้โห พี่น้องฮะ ดูครับผม อ่า ไพเรตของเราเจ๋งดีนะฮะ รอบนี้ ขอนี่เลยกัปตันแจ๊สนะผม รุ่นที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็แรงที่สุดนะฮะ นี่ ใหญ่ขึ้นมานะฮะ โอเค ป่ะโอ้ ตำหนิไกลๆหน่อยนะ ติดไหม น่าจะดับนะฮะดูครับผม ดับครับผม ดับนะฮะ เอาใหม่ครับผม นะ รอก่อนสามสองหนึ่งไป โอเคโอ้โห ไอ้ เป็นไงกัปตันแจ๊สเป็นไง เอาใหม่นั้นนะฮะ โอเค ดับไหม ดับแล้วป่ะ ติดไหม โหพี่น้องครับ โอ้โห เป็นไง เดี๋ยวเราดูน้ำนะฮะ นี่โอ้โห ดู อ่า รอบนี้ จุดจัมโบ้บีใส่ขวดน้ำกันดีกว่านะฮะ มา คิดว่าต้องไหม้แน่เลยครับ มากันเลยจุดไงดี จุดแล้วก็หยิบใส่ดีกว่าเนาะมันอันตรายมากเลยนะครับพี่น้องแบบนี้อย่าไปเลียนแบบนะฮะ มาฮู้ อืมดูครับผม โอ้ ขวดสีขาวกลายเป็นสีดำแล้วนะฮะตอนนี้ อ่ะอีกนัดหนึ่งนะฮะ ขวดน้ำของเรากำลังจะย่อยสลายแล้วนะ มา โอเคโอเค ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมดูครับผมขวดน้ำ น้ำอัดลมของเราเป็นไงตอนนี้ เละตุ้มเป๊ะแล้วนะผมโอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ